สวัสดีค่ะ วันนี้น้องมันตาจะมาทำอะไรเอ่ยรีวิวรองเท้านักเรียน
นี่แล้วก็มี
นี่ สวยไหมคะ
นี่ก็มีอันนี้ด้วยตา
สีขาวแล้วก็มีรองเท้านักเรียน น่ารักมากเลย
แล้วก็มีเอลซ่าด้วยค่ะ
เพิ่งเพิ่งได้มาค่ะ อ่า เตรียมตัวเปิดเทอมใช่ไหมวันที่เท่าไหร่ลูก เปิดเทอมวันที่เท่าไหร่คะ
ยี่สิบยี่สิบเอ็ด
หนึ่ง
หนึ่ง
เปิดเทอมวันที่หนึ่ง
เปิดเทอมหมอหนูเริ่มไม่ไหล
เปิดเทอมวันไหนคะ
มันนี่หนึ่ง
วันที่หนึ่ง เดือนอะไรเอ่ย เดือน
เดือน เดือนปีนะ
กรกฎาคม
กรกฎาคม
โห หนูอยู่อนุบาลไหนคะ อนุบาลหนึ่งค่ะ
อนุบาลหนึ่ง
กล่องก็น่ารัก น่ารัก กล่องน่ารักมากเลยค่ะ กล่องไอ้นี่ กล่องรองเท้าผ้าใบ น่ารักมากเลย
นี่กล่องนี้ก็น่ารักนะคะ
น่ารักมาก
นี่น่ารักมาก
อันนี้กล่องอะไร อันนี้กล่อง กล่องรองเท้านักเรียน
รถใส่
น่ารักมากเลย
นี่ ใส่ เอลใส่ให้โชว์เอลใส่ให้โชว์ให้นะคะ
เดี๋ยวใส่ให้ดูนะคะ เดี๋ยวใส่โชว์เหรอ ไหน ใส่ให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
อันนี้รองเท้าอันนี้รองเท้าหนูมีโคนค่ะ รองเท้าคิตตี้
<laughs> รองเท้าคิตตี้โอ้ใส่รองเท้า
มีโคน
ใส่รองเท้าผ้าใบคิตตี้ไปลุยโคลนมาค่ะ เต็มเลยใช่ไหม
ใช่
วันนี้ไปลุยโคลนมา ไหนสวยไหมคะ สวยไหมคะ โอเค สวยมากเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายเลย
บ๊ายบายหนูจะไปโรงเรียนแล้วนะคะ
บ๊ายบายค่ะ ฝากอะไร ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องอะไรคะ
ช่องกดไลค์
ช่องอะไรคะ
ให้เยอะแยะกดไลค์ให้เยอะแยะเลยนะ
ช่องอะไรคะ ชื่อช่องอะไรคะ
น้องปันตายิ้ม
สวย
สวย
บ๊ายบา
คน คนสวยตาเป็นเด็กดี
ย โอเคค่ะ
ผมจะตั้งใจเรียนตึ๊ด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 
บ๊ายบาย
อืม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 อื
เฮ้ย บ๊ายบาย
ม
เฮ้ย บ๊ายบาย